ทุกคน เป็นสร้อยมือหนักหนึ่งบาท หนึ่งบาท เขาเขียนมาเนี่ย
เออดีใจด้วย ดีใจด้วยโอ้โห ช้างเผือกในป่าใหญ่จริง ช้างเผือกในป่าใหญ่จริง
คือเมื่อกี้นะคะ หนูเดินไปเอาไก่ แม่แม่เอ่อแม่เขามาจากเอ่อประจวบ แล้วเขาก็ยื่นกระเป๋าอันนี้ให้หนู ยื่นมาแบบนี้ แล้วก็เอายื่นให้แบบนี้ แล้วก็ยื่นไก่มาให้ แล้ว แล้วก็ แล้วหนูก็มาเปิดดูเพราะว่าได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กหนูนึกว่าพระหรืออะไรเพราะว่ากลัวเดินข้ามไงก็เลยเปิดออกมา อุ้ย ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ มีรางวัลด้วย
เดี๋ยว
แล้วก็มีใบเขียนไว้ด้วยนะคะ นี่คือเขียนไว้ด้วย โอ้ เขาเขียนไว้แบบหนึ่งสิงหาตอนเช้าเสาร์สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยแบบ ชุยดูดิ อุ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิเขาเขียนมาใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็เขียนมา สอง คือขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ด้วยครับ ตกใจเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราต้องต้องขอบคุณเขา เขา จำได้จำได้แม่เขามาไงบอกว่าเดี๋ยวตอน